ที่หอประชุมกิตติขจรกองบัญชาการกองทัพบกครับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวบรรยายพิเศษในพิธีสดุดีกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์กรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา โดยได้ยกย่องทหารทั้ง สิบหก นายที่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยว่าเป็นวีรบุรุษผู้กล้าหาญและชีวิตที่เสียไปนั้นคุ้มค่ากับการเกิดมาในแผ่นดินไทย แม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวขอบคุณครอบครัวของผู้เสียชีวิตครับที่เป็นกำลังใจสำคัญพร้อมย้ำว่าทหารทุกนายได้รับเกียรติสูงสุดจากประชาชนชาวไทยทั้งประเทศและก็มีการสดุดีกำลังพลที่บาดเจ็บและสูญเสียอวัยวะจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วย แม่ทัพภาคที่สองเน้นย้ำว่าหน้าที่ของทหารคือการปกป้องอธิปไตยแม้ต้องแลกด้วยชีวิต
น้องๆเขาเหล่านี้ได้ได้ทำหน้าที่ อย่างดีที่สุดแล้ว ผมต้องชื่นชมแล้วก็ สดุดี วีรกรรมของ ท่านทั้งหลาย ทั้งสิบหกท่านนี้ เขาเกิดมาเพื่อ ปกป้องแผ่นดินโดยแท้จริง น้องๆทุกคนกล้าหาญ ผม เป็นผู้บัญชาการรบ เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอด และให้กำลังใจทุกคน รวมถึงผู้ที่บาดเจ็บด้วย แต่สิ่งที่เราได้มานั้น มันคือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
และภายหลังจากที่การบรรยายพิเศษเสร็จสิ้นนะครับแม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าในขณะนี้มีรายงานการเคลื่อนกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ซึ่งตนก็ได้รับทราบข้อมูลแล้วและก็ถือเป็นความเคลื่อนไหวปกติเนื่องจากทั้งสองฝ่ายยังไม่ถอนกำลังและยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าภายหน้าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ทหารไทยต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลา ขณะเดียวกันแม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่าไม่กังวลสถานการณ์ชายแดนแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับเพราะว่ามีผู้มารับหน้าที่ต่อเนื่อง เมื่อถามถึงแนวทางปฏิบัติกรณีเหตุการณ์ฉุกเฉินแม่ทัพภาคที่สองระบุว่าการตัดสินใจสามารถทำได้ทันทีหากเป็นเรื่องสำคัญก็จะเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.เพื่อให้มีความรอบคอบที่สุดครับ
รับทราบครับเป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องปกติที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีการถอนกำลัง ก็ต้องเราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต กำลังทหารก็ต้องมีความมีการเตรียมพร้อม ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วครับ ก็ต้องร่วมกันครับก็คือเราต้องพิจารณาให้ให้ครบถ้วนว่าข้อดีข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้นต่อ ประเทศชาติต่อความมั่นคงและสิ่งที่มันได้มานะมัน มันคุ้มค่ากันหรือไม่ เพราะที่นี่มันเป็นการเกิดขึ้นใน ถ้ามันเหตุผลในการปะทะ เหตุผลมันน้อยไม่เพียงพอมันอาจจะเป็นผลเสียต่อประเทศชาติ แต่ถ้ามีเหตุผลเราก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยอยู่แล้วครับ